ตัวนี้ก็สภาพนะครับ สิบห้า ปียังไม่เคยเปลี่ยนครับยังใช้ได้ครับ อันนี้เป็นลูกรอกเนาะ วันนี้จะมาเปลี่ยนนะครับ สายพานหน้าเครื่องนะครับของ Vigo แชมป์ปี สองพันสิบสาม ตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สายพานหน้าเครื่องนะครับของ Toyota ดี โฟร์ ดี ตัวนี้ก็สภาพนะครับ สิบห้า ปียังไม่เคยเปลี่ยนครับยังใช้ได้ครับ อันนี้เป็นลูกรอกเนาะนี่ลูกรอกนะครับ แล้วก็จะมีตัวตึงสายพานอยู่ด้านล่างนะครับ ก่อนที่เราจะถอดนะครับ เราต้องดูว่ามันอยู่ยังไงก่อนนะครับ นี่มันอยู่อย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็คือพัดลมนะครับ พัดลมแล้วก็ข้างล่าง มูเล่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้คอมแอร์ แล้วก็ไดชาร์จ ตัวนี้ไดชาร์จ มองไม่เห็น แล้วก็คล้องกับไดชาร์จนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ เราจะตัวนี้นะครับ เป็นตัวตึงสายพานนะครับ เราจะหย่อนตัวนี้นะครับ ดันนะครับ มา อันนี้คือสายพานใหม่เนาะ อันนี้ซื้อมาแต่ร้าน ร้านอะไรอยู่นะ ร้านอะไรอะไรอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดดูว่าตรงรุ่นหรือเปล่านะครับ นี่โอเคผมจะใช้เบอร์สิบสี่นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบสี่เนาะ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบสี่นะครับเนี่ย เห็นไหมเนาะเบอร์สิบสี่นะครับ ผมจะใช้เบอร์สิบสี่แล้วก็ตัวด้ามขัน สอดเข้าตัวนี้นะครับ เป็นประแจแหวนนะครับ หรือจะใช้ประแจแหวนข้างก็ได้ แล้วก็ใช้ตัวแป๊บต่อนะ แต่แป๊บต่อไม่มีเนาะ ดูนี่เราคล้องขึ้นมานี้นะครับ อย่างนี้ด้านข้าง ด้านข้าง ลงบน อ่ะ ดูนะครับ อ่ะ นี่ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นปะกดนะครับ เรากดมาอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหม จะหย่อนแล้วครับนี่ มันจะหย่อนเนาะ มันจะหย่อนตัวนี้เห็นไหม มันหย่อนแล้วเนี่ย ตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้หย่อนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่ใช่ไหม เออ เห็นอยู่ ฝั่งนี้เลยอ่ะ เห็นไหมปึ๊บ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม สามารถยกได้เนาะ นี่ เห็นไหมปึ๊บ เวลาเราเปลี่ยนเราต้องดูว่าอยู่ยังไงนะ อันนี้คล้องปั๊มน้ำกับตัวเข้าเหวี่ยงข้างล่างเนาะ นี่ ออกมาเลยปึ๊บ นี่ปึ๊บ นี่เห็นไหมปึ๊บ นี่อยู่ข้างล่างตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ มันออกมาแล้วครับ อันนี้คล้องอยู่กับตัวมูเล่ตัวนี้แล้วก็ เห็นไหม ตัวนี้อยู่อย่างนี้นะ เวลาเราใส่นะครับนี่ ใส่ตัวนี้ก่อน ใส่สองตัวนี้ก่อน
ราคาดีพี่แปดร้อย
เหรอ เราออกมา ปึ๊บ
พร้อม
นี่มันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยอยู่นี่เราก็เอาออกจากพัดลมมา อันนี้คือถอดเติม ถอดเอาพัดลมออกมา นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็เทียบกัน นี่ของใหม่ ของแท้ไหม แท้เนาะ เวลาเราดูนะครับเราก็ดูเบอร์คงไม่มีแล้วแหละ ไม่มีเบอร์เนาะ ดูร่องมัน ดูร่อง มาดูของใหม่ของเก่า โอ้ สภาพนะครับมีของเก่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดร่องเนาะเจ็ดร่องโอเค ของเก่า ใส่แล้วก็ใส่เข้าไปนี้เข้าไปก่อนครับ ใส่เข้าไปพัดลมก่อนนี่ นี่ นะ เข้าพัดลมแล้ว เข้ามูเล่ตัวล่างนะครับ เข้ามูเล่ตัวล่าง ปึ๊บ โอ้ร้อน ร้อนยังวะ ไปขี้ไปใส่มาบ่เนี่ยคือหอนเลย
ซื้ออะไรแล้ว
ซื้อใส่มัน
อืม
หอน
เศร้าเลยเนี่ย
โอ้หอน
เศร้าเลย ก่อน ไปเฮ็ดมัน
จะใส่ยากหน่อยนะครับ เวลาใส่ไม่เหมือนถอด ให้มันตรงร่องก่อนนะครับ ต่อไปเราจะมาดันสายพานนะครับ เหมือนเดิม เห็นไหมเห็นไหม เอากดไว้หน่อยไหม กดได้ไหม กดไว้ หลังจากที่เราใส่เรียบร้อยนะครับ เราต้องตรวจเช็คด้วยนะครับ ว่าสายพานมันเข้าร่องหรือเปล่าครับ นี่ตรวจเช็คสายพานเข้าร่องหรือเปล่านะครับ จากเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ขึ้นมาตรงปั๊มน้ำนะครับ นี่ตัวคือปั๊มน้ำนะครับ ขับปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ลูกรอกตัวที่หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้คือตัวไดชาร์จขับไดชาร์จนะครับ มันจะสับขับสามตัว ก็คือ ขับปั๊มน้ำขับตัว คอมแอร์แล้วก็ไดชาร์จนะครับ นี่แล้วก็ดูว่ามันตรงร่องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ นี่เวลาเราโยกนะครับ นี่ดันนะครับ นี่เห็นไหมเห็นลูกรอกไหม ลูกรอกอยู่เนาะนี่ นะครับ มันจะหย่อนนะครับ โอเค ตัวนี้มีผมตรวจเช็คแล้วมันหมุนอยู่ ถ้าไม่หมุนก็เปลี่ยนลูกปืน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถดู โอเคเดี๋ยวพี่ไปสตาร์ทรถ พี่ไปเลย พี่ไปเลยสตาร์ทไม่เป็น อ่า เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถดูนะครับ ดูว่าไดชาร์จ โอเค สตาร์ทรถแล้วนะครับ โอเค สายพานไดชาร์จหมุนนะครับคอมแอร์หมุนนะครับ โอเค อันนี้คือปั๊มน้ำทำงาน โอเคครับ ดับ ไฟโชว์ไหม